จะสามห้าเป็น มีสองแปดเป็น แจ้งประจาสามห้าไว้สิบห้าตรวจสอบเหตุวสี่สิบก่อนถึงศาลเจ้าพ่อพระปรงห้าร้อยเมตร สิบแปดสองสาม กู้ชีพกวินวยี่สามสี่แยกสามทหารพยาบาลศูนย์สามวยี่สิบสามเป็น วสามเป็น แจ้งพยาบาลศูนย์สามวยี่สามแยกสามทหารเขตประจาสี่สามวยี่สิบสามเป็น แจ้งโนเขตประจาสี่สามวยี่สามผู้ประกาศถนนทองพยาบาลคันที่แปดวยี่สิบสาม
สี่แยกหนองสังเนี่ย
และแจ้งพยาบาลคันที่แปดวยี่สิบสามสี่แยกหนองสังนเขตห้าห้าแปดวยี่สิบสามเป็น และแจ้งนเขตห้าห้าแปดวยี่สิบสามติดโกโรตัสทะเบียนบุรีสี่แปดสองสี่ สิบห้าศูนย์สองเป็น สิบห้าศูนย์สองวันยี่สิบห้าสนับสนุนที่เกิดเหตุสิบแปดสองสี่
สามแปดสอง
สามแปดสองเป็น
ทำได้หนึ่งเจ็ดสิบห้าเริ่มที่หมายแล้ว
แปดสองห้าสิบหนึ่งเจ็ดวันยี่สิบห้าสนับสนุนที่เกิดเหตุสิบแปดสองห้า สองศูนย์หนึ่งเป็น สองศูนย์หนึ่งวันยี่สิบห้าสนับสนุนที่หมายสิบแปดสองห้า วุฒิกบินวันยี่สิบสามของเหล็กบอดสองสิบแปดสองห้า จากเก้าหนึ่งเป็น ทราบรับแจ้ง จากเก้าหนึ่งวันยี่สิบห้าสนับสนุนที่เกิดเหตุสิบแปดสองห้า พัฒนาศูนย์แปดสามสิบแปดสองหก สาสมัครที่อยู่หกหัวยี่สิบห้าสนับสนุนหัวเจ็ดเร่งรัดตรวจสอบที่เกิดเหตุรายงานวแปดกับศูนย์รับทราบ สิบแปดสองหก
การรถไฟสัญญายี่สิบแปด
ขายระหว่างสระแก้วยี่สิบศูนย์แปดเปลี่ยน วสิบไม่ยัง
อ่า มุ่งหน้าเส้นทางจะถึงครับ
วสามเป็น
จากสระแก้วมุ่งหน้าไปถึงครับ
เบื้องต้นที่เกิดเหตุรถที่ไปวสี่สิบ
เรื่องป่าครับว่าสี่สิบแล้ว เป็นตกอยู่ข้างล่างอยู่สี่รายครับ
รับทราบวเจ็ดตรวจสอบอาการผู้บาดเจ็บแล้วรายงานกลับศูนย์รับทราบ
สองสองสว่างเลยครับแต่ว่าข้างล่างเพื่อนหน้ารถเป็นที่สูงครับ
รับทราบ รับแจ้งจากฝ่ายสว่างสระแก้วยี่สิบศูนย์แปดวสิบที่เกิดเหตุเบื้องต้นวสิบห้าจักรยานแก้ไขรถยนต์กระบะวสี่สิบด้วยตนเองอยู่เหตุบาดเจ็บจำนวนแปดราย ว สี่สิบด้วยตนเองอยู่เหตุบาดเจ็บจำนวนแปดราย อยู่ระหว่างตรวจสอบเพิ่มเติมสิบแปดสองเจ็ด รถพยาบาลคันที่แปดยี่สามหน้านิคมบ่อทอง พยาบาลคันที่แปดสองห้าเก้าหนึ่งวยี่สามหน้านิคมบ่อทองรับแจ้ง จุดเกิดเหตุที่แน่นอนถนนหมายเลขสามสิบสามมุ่งหน้าอำเภอกบินทร์บุรีถนนหมายเลขสามสิบสามมุ่งหน้าอำเภอกบินทร์บุรีสิบแปดสองแปด ห้าหนึ่งสองวสิบที่เกิดเหตุสิบแปดสองแปด สามห้าเป็น จะสามห้าเป็น ตลาดทราบแจ้งถึงอาสาสมัครกู้ภัยอาสาสมัครกู้ภัยที่มีอุปกรณ์ส่องแสงสว่าง อาสาสมัครกู้ภัยที่มีอุปกรณ์ส่องแสงสว่างวอที่ใกล้เคียงก่อนถึงศาลเจ้าพ่อพระปรงถนนสามสิบสามมุ่งหน้าอำเภอกบินทร์บุรี ประเจสนับสนุนที่เกิดเหตุรับแจ้งที่เกิดเหตุเป็นที่มืดต้องการสนับสนุนส่องแสงสว่างร่วมสิบแปดสองเก้า แจ้งวแปดเพิ่มเติมจากสัจจะสามห้าวสิบที่เกิดเหตุเบื้องต้นวสิบห้าผู้รับบาดเจ็บแปดรายรับแจ้งทั้งแปดรายยังรู้สึกดี มีจำนวนสามรายต้องการวสี่ต่อไปจะบอกสิบแปดสองเก้า จะห้าแปดวยี่สามวันทองพนามโดยที่จะเป็นวันสาม แจ้งโดยที่จะเป็นวยี่สามวันน้องไผ่ล้อมพยาบาลผู้สาววยี่สิบสามเป็น สามวันน้องไผ่ล้อมสิบแปดสามศูนย์ สองศูนย์ผู้ชีพเป็น นี่แล้วเปลี่ยนเบื้องต้นวสิบห้าผู้รับบาดเจ็บจำนวนแปดรายเป็น อยู่ระหว่างประเมินผู้รับบาดเจ็บเพิ่มเติมเป็น
ฮัลโหล
เราทราบสิบแปดสามศูนย์นั่นถึงอาสาสมัครกู้ภัยอาสาสมัครกู้ภัยที่วสิบที่เกิดเหตุหากว่างเว้น ขอภาพวแปดเข้าสู่ระบบวศูนย์ศูนย์กู้ชีพเจ้าพระยาต้องการวแปดเพิ่มเติมสิบแปดสามศูนย์ ก่อนตัวหนึ่งเป็น แจ้งรถอุปกรณ์หนึ่งพร้อมส่องแสงสว่างวันที่ห้าสามที่เกิดเหตุวสี่สิบบ้านพระปงสิบแปดสามหนึ่ง
สัจจะห้าสองสอง
ห้าสองสองเป็น
กรณีที่เกิดเหตุให้อาสาสมัครที่ยี่สิบห้าไปอยู่เทิร์นตรงหน้าโรงแป้งนะแล้วกลับมา
หลับทราบเป็นว่าที่เรียน
อ่ากำลังยูเทิร์นไปกลับไปครับตอนนี้ยืนยี่สิบสามหน้าศาลพระปง
หลับทราบแจ้งถึงรถนอกเหตุรถนอกเหตุรถโรงพยาบาลที่ระหว่างวัยยี่สิบห้าสนับที่ไม้ให้ไปยูเทิร์นช่วงบริเวณยูเทิร์นหนองพุงเต่าแล้วกลับรถมา ห้ามทำการย้อนศรเป็นเด็ดขาดเพียง เนื่องจากทำการย้อนศรเป็นระยะทางไกล
ห้าแปดสาม
เปลี่ยนห้าแปดเก้าที่แปดสามสอง
ลงพื้นที่กระบินทราบ แล้วเกิดสี่สามยี่สามทางเข้าบ้านพระปง
ถ่ายเข้าที่สถานีเป็น
ประจาพยาบาลคันที่แปด
พยาบาลคันที่แปดเป็น
สามตัวท้ายเจ็ดศูนย์สี่เจ็ดศูนย์สี่วสิบที่เกิดเหตุ
แจ้งพยาบาลคันที่แปดหมายเลขไมล์ห้าแปดสามเจ็ดศูนย์สี่วสิบที่เกิดเหตุที่แปดสามสาม พยาบาลศูนย์สองเป็น สามสามสิบแปดสามสาม
สัจจะห้าสองสอง
แต่ห้าสองสองเป็น
สัจจะประชาสัมพันธ์อาสาสมัครที่วสิบที่เกิดเหตุปิดการจราจรเลยครับเนื่องจากว่ามีรถใหญ่วิ่งเยอะช่วงนี้รถพยาบาลใกล้วสิบที่เกิดเหตุกันหลายคันแล้ว
แจ้งถึงอาสาสมัครกู้ภัยอาสาสมัครกู้ภัยที่ว่างเว้นให้ทำการปิดการจราจรปิดกั้นการจราจรตั้งแต่ยูเทิร์น หนองผูกเต่าให้ทำการปิดการจราจรตั้งแต่ยูเทิร์นหนองผูกเต่าเป็นเป็น อาจารย์ที่แปดสาม
ขอที่ดามขาหน่อยพี่
แป๊บ
โจ้ที่ดามขาเนี่ย
ขอล่าดามขา
โยขอล่ากระดามขา คือถ้าจะส่งต่อเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ
ยาวเลยครับยาวเลยยาวเลย
ว่าไปทันอย่างนี้แล้ว เราก็หักมาเพื่อไม่รู้กลัวรถมารู้เลยมาทางนี้
มาตายยาวเลยครับยาวเลยยาวเลย
ขอที่ดามขาก่อน
ดามขา
ต้องการที่ดามขา
ที่ดามขา
เดี๋ยวโบกรถมาเลย
ปิดไปเลยไหม
ปิดเลยปิดเลย
โอเคเบาเบา ต่อเลยต่อเลย ปิดเลยปิดเลยปิดเลย จอดก่อนแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ ปิดไปเลยปิดถนนก่อนเลย จอดสักครู่พี่เอาคนเจ็บไปก่อนแป๊บนึงครับ สองคันขึ้นย้ายก่อนเลย มันหลุดมาคันเดียวไม่เป็นไร ปิดปิดเอาลูกขายออกมาให้ได้นะ ต่อเลยพี่ไปบอดไปเลย สลับไปบอดไป
นี่เหลืองใช่ไหม
กำลังมาเป็นบอล
อันนี้หล่นลงแดงล่าง
เออกำลังมาลูกก็อยู่อยู่อยู่กับหลานนี่แหละ
คนนี้มีอาการนั่น
เออพ่อพ่อกำลังมา
แสนเก้าสิบเจ็ดเฮ้ยเก้าสิบเก้าเนี่ย
สามลายสองลาย
ใช่นี่
อันนี้
เด็กน้อย
เดี๋ยว
นี่นี่ลูกเดี๋ยวเราไปรถผมก็ได้
เด็กน้อย
มองไม่สิบล้อมามองไม่สิบล้อมา
ลูกชายเอาคนนี้ขึ้นรถโรงพยาบาล
นี่แหละพี่
อ๋อพี่แขนหนู
เอาแขนเอาล็อกแขนล็อกแขนก่อน
เบนเบนเบน
เป็นเป็นบอดกันนะเบสเบสมา
แฟนหนูไปกับหนูพี่
คือไม่ได้รถตามมาเลยบอกโวยอ่ะไม่ได้ยังมาเลย
เหลืองเป๊ะ เป๊ะ
อยู่ได้ยัง อ่าไปเลย
เขียวหกลายแล้วก็เหลืองสองลาย
เปใครอยู่ล่างฝากไฟกลับไปด้วยนะ
โอเค
เอาเอาเอา
เบนไปเบนไปกับไอ้เลยก็ได้เดี๋ยวให้ยอดขึ้นรถเป๊ะไป
ผมไม่เหลือซ้ำอ่ะ
ไม่ได้เหรอ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปหมดแล้ว
เหลือกี่คน
คนเดียว
มายังมายัง
ใช่ใช่
รถยังรถยัง
เอาผู้ประสบภัย
เป็นไรหนาม
นะครับ น้ำตรงนั้น ตลอดแถวอ่ะ ยอดเดี๋ยว ยอดเดี๋ยวมึงไปกับเป้คนหนึ่ง
ได้
เพราะว่าไอ้ไปกับรถโรงพยาบาล
ได้
เออเออ ยอด
จังหวะอยู่หมูเลยจังเลย บาดแผลถลอกตามร่างกายทั้งสองรายครับยังรู้สึกตัวดีเป็น เด็กหญิง หนึ่งรายแล้วก็เด็ก
อ่าที่ยึดดีๆนะกำลังขยายมานะ
เจ็ดปี เด็กหญิงอายุประมาณสิบสามปี ทั้งสองรายยังรู้สึกตัวดีครับต้องส่งรพกับโรงพยาบาล อายุประมาณเจ็ดขวบครับเจ็ดขวบ
มามาแปด
พยาบาลครับที่แปดให้การช่วยเหลือผู้ได้รับบาด
ตรงนั้นน่ะชัน
อีกคู่หนึ่ง
เปิดเลยมา สิบสามปีตลอด
เดี๋ยวเงินกูยัง
เติมขยายได้รับบาดเจ็บเด็กชายหนึ่งรายอายุเจ็ดขวบ ตามร่างกายรู้สึกดี ให้การช่วยเหลือยี่สิบห้ารพกบินบุรีที่แปดสี่สอง
สัจจายืนยันเป็นเขียวห้าเหลืองสองครับ
ผู้ชีพบินเป็น รับแต่รถกู้ชีพดำเนินการผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนสองรายรถกู้ชีพดำเนินการผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนสองราย เป็นชายหนึ่งราย
พี่ไม่มีเชือกเหรอ
ไม่มี
สีเขียว
ลืมว่าของลง
นำส่งรพเวลานี้ อาจารย์รถกู้ชีพบินดำเนินการผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนสองรายชายรายที่หนึ่งรู้สึกดีเป็นสีเขียวรายที่สองเป็นหญิงหนึ่งรายในการสีเหลือง
ไม่ต้องใช้หรอก พอแล้ว โอเค
ยกสูงยกสูงหน่อยยกสูงเลย ยกขึ้นหัวไปเลยยกขึ้นหัวไปเลย ยกลอยไปเลย
ดึงมือดึงมือ
ยกลอยยกลอย
ของของมือมาของมือมา ของมือมา โอเคโอเค
ยกสูงข้างหลังยกสูงขึ้น
เอาไปไปไป
โอเคไปเลย
ไปยังไง
ไปนอนทำไม
อุ้ยพี่ต้องลงไปข้างล่างน้ำเยอะมาก
มาขึ้นเลยเลย พี่เบิร์ดขยับรถพี่เบิร์ดขยับรถ
อ้าวเฮ้ยทำไมคนเจ็บกูหายไปคนหนึ่งวะ
สองสี่หก
ถามไปกี่คน
แล้ว
แล้วมีเด็ก
ก็เด็กไปพิยุ เนี่ยเด็กหญิงกับเด็กชายไปพิยุสองแล้วก็รถโรงพยาบาลสอง
แต่เบิร์ดขยับรถ
สามเนี่ยคนหนึ่ง
ไปแล้วไปแล้วบอกเนี่ย
ขยับรถเลยขยับเลย
ไอ้ไกลไปไหนวะ
คนหนึ่ง
แล้วผู้ชายผู้ชายที่เดินไปเดินมาอยู่ไหน
เออมันมีผู้ชายคนนึงที่นั่งอยู่เนี่ย
สีน้ำเงินน่ะไปกับแฟนเขาแล้ว
คนนั้นอะไปกับแฟนเขาไปกับรถ
ไปปล่อยเลยเลย ไป
ยืนยันมาแปดคนนะ
ทั้งหมดอ่ะ
ตอนเนี้ยตอนนี้
ไอโอมไอโอมไอโอมมันไม่เป็นไรแล้ว
มันมีผู้ชายสองคนนะ คู่กันอ่ะ
มีไอโอมคนนึงแล้วก็มีเด็กเด็กผู้ชายคนนึง
สัจจาสามห้า
หก เคลื่อนย้ายแล้วหก
แต่ว่าไม่
สองสองสองโรงพยาบาลสองสี่สามหนึ่งศูนย์สามหนึ่งถูกต้องไหม
ถามโรงพยาบาลนะแล้วเขาโดดไปกับแฟนเขาคนหนึ่งอ่ะ
เช็คแล้วเนี่ยหกคน
ให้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 ศูนย์เช็คกับบนรถเลยพี่
เช็ค
ให้ศูนย์เช็ค
ก็เนี่ยรถออกไปเนี่ย
ยืนยันเนี่ยหก
ยืนยันเนี่ยหกราย
เออแล้วมันหายไปไหนสอง
แปลว่าไม่ไปอยู่กับรถเปล่า
นี่เดินเช็คกับตัวเลยเพราะว่า
คนนึงอ่ะเด็ก
ใช่เด็กเด็กเด็กเล็กเลยคนนึงแล้วก็ผู้หญิงคนนึงไปแล้ว
คนสี่คน
ค่ะ ค่ะ อาไม่เห็น
ขวามือวางรถนะ เข้ามาซ้ายดีกว่า
ไปไปอยู่ฝั่งนู้นอยู่ฝั่งนู้นไปยืนฝั่งนู้นกันไปข้ามไป บังข้ามไปข้ามไปเลย ข้ามข้ามไปข้าม
มีใครมากับรถด้วยอ่ะ
จำไม่ได้เลยดิเด็กคนนี้มันยังอยู่อยู่
บอกอ้าวแต่เพชร
เนี่ยเด็กคนนี้มากับรถอยู่นี่
เหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง
นี่อยู่นี่ ได้อีกคนนึงอยู่ไหนอ่ะไปไหนอ่ะ
อยู่อยู่นี่อยู่นี่หนึ่งคน โดดโดดมาเลยโดดมาเลย อ่ะ
ไปให้มันเช็คยอด
ดับ
ไปโรงพยาบาล เดี๋ยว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 
รอก่อนแป๊บนึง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  ข้ามมา
นี่ไงสองคนใช่ไหม
อ่านี่คนหนึ่ง
อ่านี่นี่ก็มาใช่ไหม โอเคครบแล้ว
จบ
หาลุงไม่เจ็บใช่ไหม
ไม่ไม่ประสงค์พอสอง
เจอโทรศัพท์หนูหรือยัง
ยังไม่เจอครับตอนนี้
โทรโทรหาเอา
ไม่มีเน็ตเครื่องเครื่องของหนูไม่มีเน็ต
ไม่มีเบอร์เหรอ
จำเบอร์ไม่ได้
ไปก่อนแล้วล่ะครับนะ
ตอนนี้ยังหาไม่เจอ
น่าอยู่ใน
ว่าถ้าพี่ปล่อยเน็ตเองโทรหาได้หรือยังไง
เครื่องเครื่องที่หายอ่ะไม่มีเน็ต
แล้วจำเบอร์ไม่ได้ทำไงอ่ะ ต้องโทรหาเอา แต่ไม่หลับไปมึง
ครบครบ
บอกว่าหนูอยู่ไหนว่าหนูอยู่พระปง
สตาห้าสี่สาม
เหลือห้าสี่สาม
สิบสี่ที่เกิดเหตุวอสี่เขตเป็น
สิบสี่ที่เอวสี่เคสิบเก้าศูนย์แปด